สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวสุขุสุคนครับมื้อนี้สิมาเตือนพี่น้องสำหรับกฎระเบียบใหม่ของ Facebook เฮาเนาะ นะครับ Facebook ออกกฎระเบียบ ใหม่สิว่าใหม่ก็บ่ใหม่หรอกครับเพิ่นมีแต่ดนนั่นละนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบโพสต์แหล่งที่มาของรายได้ นะครับพี่น้องที่โพสต์เอ่อรายได้ นะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าดาวนะครับบ่ว่าสิเป็น เงินต่างๆนะครับของ Facebook เนาะ พี่น้องครับ Facebook เอาจริงแล้วนะครับ เพิ่นเอาจริงแล้วนะครับ ฝากกระเตือนพี่เตือนน้องไปนะครับ ผู้ที่ มักโพสต์กันนะครับ ตัวผมเองผมก็โพสต์คือกันนั่นแหละ นะครับก็คงต้อง ต้องต้องเพิ่นยังก็ต้องปิดไว้นะครับต้องบ่โพสต์แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเพิ่นอาจจะระงับบัญชีเราได้เลยนะครับ อาจสิระงับบัญชีเราได้นะครับ ต่อไปนี้นะบ่ว่าสิเป็น